One two three
ลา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 
มันคือการทำเพลงที่
หากว่าลองได้คิดดูใจฉันไม่ได้รู้สึก
ทำให้คนรู้สึก เราจะไม่ทำเพลงออกมาโดยที่แบบ
ถึงครั้งที่เราได้เจอ
ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันคืออะไรที่มาแล้วก็ไปอ่ะ
อยากจะกลับไปเหมือนเก่า
เรารู้สึกว่าเพลงเพลงหนึ่งมันควรเล่าเรื่องบางอย่าง
ทำไม่ได้
ต่อให้เพลงนั้นมันจะไม่ดัง แต่มันควรรู้สึก
ขอให้เราไม่ลืมว่าได้พบใครสักคน ที่เป็นเหมือนความหมายในทุกอย่าง
สิ่งสิ่งหนึ่งที่จะทำให้วงดนตรีมันอยู่ยาวนานอะเนาะมันคือการพัฒนาตัวเองโดยที่ เราไม่ขายวิญญาณของตัวเอง คือคนฟังยังรู้สึกว่าอันเนี้ยคือเพลงของ Whal and Dolph แต่มันคือ Whal and Dolph ที่ ที่ดีขึ้นไปอีก
หลับตาลงฉันฝันถึงเธอ ที่ไม่รู้จะเจอเมื่อไร ไปอยู่ดาวดวงใดไม่เห็นใจกันบ้างเลย
เราไม่ได้นิยามตัวเองว่าเราต้องเป็นวง
แนวไหนอ่ะโอ้
เออ มันคือ รสชาติหนึ่งที่เราปรุงขึ้นมาสองคน
เก็บไปนอนละเมอ
ถ้าอยากฟังเพลงแบบนี้ ก็ต้องฟัง Whal&Dolph แหละอะไรอย่างนั้นอ่ะแบบไม่สามารถแบบว่าเออเราจะไม่ใช่แบบแนวนี้แล้วก็ไปหาแบบว่าหลายๆวงนี่มันแบบว่าเอ้ยแนวนี้แนวนี้แนวนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เออ
แต่ Whal&Dolph คือมันไม่ใช่แนวไหนอะครับ มันคือแนวเรา
เธอมากกว่านั้น แต่เหมือนเราอยู่ไกลห่างกันเกินกว่า จะได้พบเธอ
เราเจอกันตอนมหาลัยครับแต่ว่าเรียนคนละที่นะ ปอเขาก็ทำวง ดนตรีอะไรเงี้ยผมตอนมหาลัยผมก็ทำวงดนตรีเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละวงสมาชิกของวงเขาอ่ะเป็นเพื่อนผมที่คณะที่มหาลัยเดียวกันก็เลย ได้แวะเวียนมาเจอกันบ้างครับก็รู้จักกันตอนนั้นครับ
อืม first impression ของทั้งสองคน นึกไปแบบจังหวะแรกเลยที่แบบว่าเห็นหน้ากัน
ไม่ ของผมนี่ ไม่ดีเลยครับ กับคุณปอคือ ตอนนั้นมันจะมีเหมือนแบบ Fat Festival อ่ะ
อ่า
ครั้งสุดท้ายแล้วเขาจะให้วง
Last Fat Face
อ่าแล้วเขาจะให้วงดนตรีอ่ะที่เป็นแบบวงหน้าใหม่อะไรเงี้ยส่ง ส่งผลงานไปได้แล้วก็ไลฟ์ใส่แผ่นกันผมก็เหมือนเพิ่งเจอกันเงี้ยแล้วผมก็แบบเออไม่รู้จะคุยอะไรแต่ว่าเรานั่งรถคันเดียวกันไปเขาเขานั่งข้างหน้า แล้วผมนั่งอยู่ข้างหลังผมก็แบบกังวลว่าแบบเอ้ยของเราแบบคุณภาพเสียงมันไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยผมก็เรียกเรียกเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็พูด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  แล้วเขาก็ไม่ตอบผมเลย เออแล้วผมก็แบบเชี่ยเขาแม่งยิงว่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
แล้วผมจำไม่ได้เลยครับวันนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะผมผมยังต้องมาถามมันว่าเฮ้ยมึงมาด้วยเหรอวันนั้น
<laughs>
<laughs> มันผมโฟกัสกับแบบสิ่งที่ผมแบบ
อ่าอ่า
ที่กำลังจะทำอยู่พอผ่านวันนั้นมาก็เหมือนเรามาเจอกันอีกทีน่าจะเป็นแบบ ที่บ้านเพื่อนอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้มันมันดูแบบว่าสนุกดีเนาะมันดูอารมณ์ดีมันดูแบบว่าเอาใจใส่เพื่อนเพื่อนดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาเรียกว่าคบกันเป็นเพื่อนไว้ดีกว่า
อืม
<laughs> แต่แล้วมันก็มาถามว่าเอ้ยแล้ววันนั้นจำได้ไหมที่เรานั่งรถไปด้วยกันบอกจำไม่ได้มึงมาด้วยเหรอวะ
เออเหมือนแบบมานั่งคุยกันทีหลังอะไรเงี้ยครับ
ใช่เหมือนผมเป็นคนแบบเวลาจดจดจ่อกับอะไรสักอย่างหนึ่งผมจะแบบ
เขาจำไม่ได้แหละ อืม
เหมือนตัดเสียงรอบข้างไปเลยเหมือนเหมือนหูฟังที่แบบ
ตัดเสียงรบกวน
<laughs> ใช่
เออ
ครับ
แล้วอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจทำเพลงร่วมกันนะคะว่าโอเคจะแบบเดินเส้นทางนี้ไปพร้อมๆกัน
อืมมันก็ คือพอเราทำวงกันมาสักระยะหนึ่งอะครับวงมันเหมือนไปต่อไม่ได้วงเก่าพวกผมอะนะแบบทุกคนก็เริ่มแยกย้ายไปทำงานอะไรเงี้ยก็ เราก็ไปทำงานอย่างอื่นกันแล้วผมก็เหมือนได้มีโอกาสไปช่วยงานเขา
ได้ติดก่อนแพ้
ช่วงนั้นเราจะอยู่ด้วยกันบ่อยมาก เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราลองแบบว่า ทำเพลงกันเล่นๆดูไหมสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าผลงานเก่าๆของพวกเรามันจะออกทางแบบล็อกๆนิดนึงครับ ก็เลยแบบว่า เราลองทำเพลงป๊อปไหมเพราะว่าแบบเราก็มีความความชอบเพลงป๊อปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยทำ
อืม
ก็เลยเนี่ยแหละครับชวนกันลองทำเพลงแรกเล่นๆครับ
ก็คือกะว่าทำสักหนึ่งเพลงแล้วก็เลิกเลย
ใช่
จริงๆอันนี้พูดจริงๆจากใจ
เออแค่อยากแบบเฮ้ยเราชอบแล้วเราสร้างงานที่มันแบบเราไม่เคยทำมาก่อนแล้วเราชอบมันมาก
เออ ใช่
แล้วเราก็แค่แบบเฮ้ยอยากปล่อยให้ทุกคนได้ฟังหลังจากนั้นไม่นานนะครับพอเหมือนมันมันเริ่มจุดติดหนึ่งไปแล้วอะ มันก็แบบเฮ้ยเราก็ลองทำกันต่อดูไหม ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกที่เราเริ่มทำเพลงแรกมาเนาะชื่อเพลงว่าเพลงยิ้ม
อืม
เก็บเอารอยยิ้มเธอ บางเวลา เพราะมันคือสิ่งที่สวยงาม
feel มันจะเหมือนแบบนั่งเล่นกีตาร์อยู่ริมทะเลอะ
อืม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราต้องหาชื่อวงว่ะ
ผมก็เคยคิดว่าแบบเฮ้ย
อืม
ในทะเลอะสัตว์ที่มันชอบแบบว่า อยู่ด้วยกันอะแบบเราจะนึกถึงตัวหนึ่งเราจะนึกถึงอีกตัวหนึ่งเสมออะไรเงี้ยก็ก็มีสอง
อืม
สองอันนี้ขึ้นมาครับก็เป็นวาฬกับโลมาเนาะแต่ว่าถ้าเราแบบ Whale and Dolphin อะไรเงี้ย
อืม
มันจะ search หาเราไม่เจอในในแบบสมมุติเราปล่อยเพลงมาก็ไปเจอสารคดีอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่
ผมก็เลยแบบคุยกันว่าเฮ้ย เราตัดบางตัวออกดีกว่าให้มันยังให้มันอยู่นี้แล้วก็ยังยังรู้สึกถึงวาฬและโลมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
วาฬเนี่ยมันจะดูเป็นสัตว์ที่ อ่าใจดี
ช้า
ช้าๆแล้วก็มีความสุขุมเยือกเย็น
ๆอืม
มีความเหงา เหงาปะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยนะอ่า
อ๋อไม่เหงาละเขาไม่เหงาแล้วครับ
<laughs> ไม่ไม่ค่อย
<laughs> ทีนี้อ่าครับนะครับผมว่าคลายน้ำวนอยู่วาฬ
อ่า
แล้วก็โลมานี่อาจจะคล้ายๆผม
อืม
แต่ผมไม่ได้เป็นขนาดถึงโลมาที่แบบถ้าใครไป search ว่าโลมานิสัยยังไงมัน
อ่ามันจะไม่สุดเหวี่ยงขนาดนั้น
มันมันมันดูดูแย่นะ
ใช่ใช่ มันจะไม่สุดเหวี่ยงขนาดนั้น
<laughs>
ก็คือโลมามันจะตัวเล็ก
อืม
กว่ากว่าวาฬ ซึ่ง ปอก็ตัวเล็กกว่าผม นั่นแหละครับ จำง่ายๆเลยถ้าถามว่าใครเป็นวาฬโลมาตามนั้นเลยฮะตามไซส์เลยครับ
อ่า คือเมื่อก่อนเราชอบคิดว่าแบบเพลงหนึ่งเพลงอ่ะมันต้องออกมาจากแค่เราสองคนเว้ย
อืม
แล้วเราก็ทำมันจนแบบว่าเรารู้สึกว่า
มันทำไปเยอะ
เออมัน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 ตันอ่ะแบบว่า
มันทำไปเยอะมากเออ
เฮ้ยแบบกีตาร์แบบนี้
อืม
กลองแบบนี้เราเราชอบแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็จะทำแต่แบบเนี้ยจนเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราแบบเฮ้ยเราเราทำยังไงได้บ้างวะที่แบบมันจะมีมีสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับเราโดยที่ยังเป็นลายเซ็นของเราอยู่เงี้ยเราก็เลยชวนเพื่อนๆเราที่เป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยมาลองทำดูว่าเอ้ยเรามีเพลงแบบเนี้ยทำงานเหมือนเดิมเราก็แต่งเพลงกันสองคน
อืมอืม อืม
แล้วเราก็แบบเฮ้ยไหนลองแบบคิดกลองคิดเบสมาให้หน่อยแบบว่าดูดิว่าเรามันจะไปท่าไหนได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งพอมันเกิดสิ่งนั้นขึ้นอ่ะเราสนุกเว้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้นี่หว่ามัน
เออ ใช่
การที่เอาคนอื่นเข้ามา plug in กับเราอ่ะมันช่วยทำให้เราเกิดไอเดียใหม่ๆแล้วก็เราสามารถเป็นอย่างอื่นที่ดีขึ้นได้โดยที่แบบเราเรายังมีจิตวิญญาณของพวกเราอยู่อะไรเงี้ย
อืม ตอนแรกพอเราสองคนเราอยู่กันแค่เนี้ยเรามองไม่เห็นภาพใหญ่ แล้วพอมีคนมาเห็นภาพรวมมันก็ดีขึ้นครับ
ผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วแบบการที่เราติดอยู่กับ safe zone บางอย่างมันไม่ใช่เรื่องที่ดีอะเราก็อยากจะลองทำเฮ้ยถ้าน้ำวนลองโซโล่กีตาร์ดิลองเล่นไฟฟ้าเล่นทำอะไรที่แบบมันเป็นเราอีกเวอร์ชันหนึ่งอะ
อืม
ผมก็ต้องพัฒนาตัวเองในการฝึกร้องเพลงว่าผมไปร้องเพลงอย่างอื่นได้บ้างไหมแบบไม่ได้ร้องแต่สิ่งที่ตัวเองถนัดอย่างเงี้ย
อืม
เราเอาไป adapt ใช้มาลอง plug in มันได้ไหมเงี้ยมันคือการพัฒนาตัวเองโดยที่เราไม่ขายวิญญาณของตัวเอง
อ่า
คือคนฟังยังรู้สึกว่าอันเนี้ยคือเพลงของ Whal and Dolph แต่มันคือ Whal and Dolph ที่ที่ดีขึ้นไปอีก
เออคือสิ่งที่ผมตั้งใจก็คือเราอยากทำความรู้จักกับแฟนเพลงใหม่ๆด้วยแบบว่าคนที่ไม่เคยฟังเราอะไรเงี้ยแล้วก็เอออยากให้เราพอเราทำเพลงกว้างขึ้นอ่ะเผื่อเราจะไปแบบตกเขาได้บ้าง
อืม อืม
แล้วก็เราก็จะไม่ทำให้แฟนเก่าๆเราผิดหวังด้วย
ทั้งสองคนบอกว่าแบบเราจะไม่ขายจิตวิญญาณของ Whal and Dolph จิตวิญญาณของ Whal and Dolph วันนี้อะค่ะ
ครับ
คืออะไรคะ
มันคือการทำเพลงที่ทำให้คนรู้สึก
อืม
บางบางอย่างผมจะไม่ทำเพลงที่แบบฟังแล้วแบบเออมันก็ก็ก็สนุกดี
ก็พอดีแต่ผ่านไปอะไรเงี้ย
ก็เพราะดีแต่แต่ไม่ได้รู้สึกอะไรเงี้ยผมผมจะไม่ทำเพลงอย่างนั้นผมว่าจิตวิญญาณมันคือ
อืม
message ในเพลงแล้วก็อืมกลิ่นอายของพวกเรา
อืม
เราไม่ได้นิยามตัวเองว่าเราต้องเป็นวง
แนวไหนอ่ะโอ้
เออเพราะว่าเพลงของพวกเราถ้าไปฟังดีๆมันมีหลากหลายแนวมากๆแล้วก็
อืม
ผมว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งให้คนฟังดีกว่ามันคือรสชาติหนึ่งที่เราปรุงขึ้นมาสองคน
อืมก็คือถ้าถ้าอยากฟังเพลงแบบนี้ก็ต้องฟัง Whal and Dolph แหละ <laughs> อะไรอย่างนั้นอ่ะแบบไม่สามารถแบบว่าเออเราจะไม่ใช่แบบแนวนี้แล้วก็ไปหาแบบว่าหลายๆวงที่มันแบบว่าเอ้ยแนวนี้แนวนี้แนวนี้แต่
ใช่ใช่ใช่ เออเออ
Whal and Dolph คือมันไม่ใช่แนวไหนอะครับมันคือแนวเรา
<laughs> ใช่
เออ
ไม่รู้ทำไมมันเป็นเรื่องของ ของผมเอง
อ่า
ซึ่ง โห เวลาพูดถึงเรื่องนี้ทีไรก็รู้สึกว่าเหมือนเราย้อนอดีตกลับไปวันนั้นเนาะ
หากว่าลองได้คิดดูใจฉันไม่ได้รู้สึกเหมือนครั้งที่เราได้เจอกันเมื่อก่อนนั้น
ผมได้รู้จักกับ น้องผู้หญิงคนหนึ่ง ก็เลยลองคุยดูผ่านไปเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนมีความรู้สึกว่าอยากจะ อยากจะคบกับเขาเป็นแฟน แต่
ว่าอยากจะขอ
แต่ความรู้สึกข้างในใจมัน กับสมองมันไม่ตรงกันครับสมองเราคิดว่าเราอยากเป็นแฟนกับคนนี้คนนี้เป็นคนดีเป็นคนที่เขาจะ อยู่กับเราไปโดยที่ไม่ทำให้เราเสียใจแต่ในใจผมมาตอนนั้นน่ะ มันรู้สึกว่าทำไมเรา เราไม่สามารถพูดกับเขาได้ว่าแบบเฮ้ยเป็นแฟนกันนะ สุดท้ายมีวันหนึ่งคือผมแบบว่าทนไม่ไหว เรานั่งรถไปด้วยกันแล้วก็ เขาเอามือเนี่ยจะมาจับผมเนี่ยผมแบบไม่สามารถจับมือเขาได้ผมรู้สึกว่าหัวใจเรามันไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยผมก็เลย บอกกับเขาไปว่าเอ้ยตอนนี้คือ เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรเรา เราไม่รู้ว่าทำไมความรู้สึกนี้เกิดขึ้นกับเราแต่เราไม่สามารถ เป็นคนรักให้เธอได้นะ
เหมือนฉันเป็นคนใจร้าย
ตัวเองก็เสียใจเขาก็เสียใจแล้วเขาก็บอกว่าเขาทำอะไรผิดอะไรเงี้ยผมบอกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันมันก็เลยกลายไอความรู้สึกเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะไปอธิบาย ยังไงผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นผมเขียนเป็นเพลงดีกว่าเพื่อระบายความรู้สึกตัวเองผมก็เลย เขียนเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็ทุกๆเนื้อเพลงมันคือการเล่าว่า เออผม ผมเสียใจนะที่ผมไม่รู้สึกอะไรกับเขาแล้วอ่ะ อืมมันก็เลยกลายมาเป็นเพลงนี้ครับ หลับตาลงมันเป็นเพลงเป็นซิงเกิลที่สองจากอัลบั้มใหม่ของเรานะครับที่กำลังทำอยู่เนาะแล้วก็เป็นเพลงที่มันเริ่มต้นมาจาก ผมว่ารู้จักน้องคนหนึ่งที่ สนิทกัน
อืม
แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นคนที่แบบ ชอบมาบ่นแบบเวลาเจอกันทีไรก็ชอบมาพูดว่าพี่ปอเมื่อไหร่ผมจะมีแฟนครับอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเหงาจังวะอะไรเงี้ยมันเริ่มต้นเขียนจากตรงนั้นเลยแต่พอผมเขียนไปเขียนมาผมรู้สึกว่า ผมกลับไปนึกถึงแบบพวกผมจินตนาการไปถึงพวกอนิเมะพวกอะไรเงี้ยว่าแบบมันคงสนุกดีถ้าเขียนเพลงให้ให้ให้มันเกี่ยวกับว่าสมมติคนคนหนึ่งเนี่ย มีคนรักแต่มันอยู่ในฝันอะ ในในความเป็นจริงเนี่ยมัน
อืม
มันไม่มีใครเลยอะ
ก็คงได้เจอเธอแค่ในฝัน
เพลงแต่ละเพลงที่ผมเขียนเขียนมามันคือ เครื่องบันทึกความทรงจำเนาะเวลาผมกลับไปฟังนะ ผมก็ยังรู้สึกว่าสะเทือนใจเลยนะจริงๆนะ เออมันมันรู้สึกครับเพราะว่ามันคือ นั่นแหละแบบที่ผมบอกมันคือเครื่องบันทึกความทรงจำของ ผม
แล้วของพี่น้ำวนนะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นส่วนร่วมในการแต่งเพลง แต่ว่าเราเองก็มีส่วนร่วมในการทำเพลงเนาะ
อ๋อผมก็อินไปกับเขาแล้วครับเพราะว่า ผมก็อยู่กับเขาตลอดนะ แบบตั้งแต่ คนแรกเลยยอน อี พี ปาเคอะไรเงี้ยทั้งหลายแหละผมอยู่กับเขาหมด
แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ วง Whal and Dolph มอบความทรงจำแบบไหนให้กับทั้งสองคนบ้างคะ
อืม คำถามที่ดี
เออโหมันจริงๆมัน มันแทบจะเป็น มันมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผมไปแล้วอะ
โอ้โหถ้ามองเป็นเพื่อนนะ
อืม
Whal and Dolph เป็นเพื่อนคนหนึ่งเหรอ
อืม
เขาเป็นเพื่อนที่มาเปลี่ยนชีวิตของพวกผมนะ
อืม
ตอนเริ่มทำวง เราไม่มีอะไรเลยนะ
อ่า
เราเป็นเด็กสองคนที่แบบมีแค่ความฝันที่แบกไว้อะ ความฝันที่มองเห็นว่าวันหนึ่งจะมีคนร้องเพลงของเราได้นะวันหนึ่ง
อืม
เราจะกลายเป็น
พร้อมยัง
ศิลปินคนหนึ่งที่
ไหนไม่ค่อยได้ยินเลยพร้อมยัง
มีเพลงดีๆออกมา
นานมาแล้วแสน
Whal and Dolph คือเพื่อนคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตพวกผมดีกว่า คือถ้าไม่มี Whal and Dolph ก็ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้พวกผมจะเป็นยังไงเหมือนกัน อยากจะบอกว่า Whal and Dolph มันก็เกิดขึ้นจากพวกคุณเหมือนกันนะครับ
อืม
ขอบคุณมากๆจริงๆชาวปาทุกคนเราจะ ไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังครับผมขอบคุณมากครับที่อยู่ด้วยกันมา
จริงๆถ้าไม่ถ้าไม่มีแฟนเพลงก็ วงดนตรีก็จะเป็นเป็นเรื่องที่ลำบากเหมือนกันครับเราก็ขอบคุณ พวกเขากันอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับ ก็ ผมก็จะทำผลงานที่ พวกเราจะทำผลงานที่ดีๆออกมาเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ผิดหวังที่ขอให้กำลังใจพวกเรานะครับก็ ขอบคุณมากครับ
ขอมอบท่อนต่อไปให้กับแฟนเพลงทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผม
อยากบอกอะไรวงวงนี้บ้างคะ
จะบอกว่า เออ เราจะดูแลนาย
อืม
แล้วเราก็ เราอยากอยู่กับนายไปจนแก่นะ <laughs> ครับ
ไม่ต้องกลัวเธอจะเสียใจ ครั้งนี้ฉันไม่ยากสักเท่าไร